เรื่องของสินค้าเกษตรเป็นเรื่องใหญ่นะครับที่ต้องถือว่าราคาสินค้าเกษตรที่ผ่านมาตกต่ำอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าสัญญาณของการพยายามแก้ไขปัญหาณเวลานี้มีความตะขุกตะกักมีความไม่ค่อยลงตัวมีความไม่ค่อยลงรอยอยู่และต้องถือว่าด้วยซ้ำไปว่าเป็นความไม่ค่อยลงรอยที่ฝั่งรัฐบาลพยายามจะแก้ปัญหาแล้วแต่เหมือนว่าความพยายามจะแก้ปัญหาจากฝ่ายนายจ้างเนี่ยยังฝ่ายเจ้าของกิจการโดยเฉพาะกลุ่มคนที่เป็นผู้ผลิตอาหารสัตว์เนี่ยยังไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับรัฐบาลวันนี้มีคำสัมภาษณ์หนึ่งน่าสนใจนะครับเป็นคำสัมภาษณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรพลเอกฉัตรชัยสาริกยะท่านพูดถึงการตกต่ำของราคาสินค้าเกษตรไว้น่าสนใจแต่ว่าก่อนจะดูว่าท่านพูดอะไรลองดูภาพรวมของราคาสินค้าเกษตรก่อนว่าเป็นยังไงจะได้เข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยราคาสินค้าเกษตรเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงจริงๆสินค้าเกษตรที่เราพูดกันเยอะมันคือเรื่องข้าวเรื่องข้าวเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองเกี่ยวข้องกับเรื่องปัญหาชาวนาแต่ว่าณเวลานี้สินค้าสินค้าเกษตรที่มีปัญหาถือว่ามีเยอะมีทั้งเรื่องข้าวโพดมีทั้งเรื่องยางและมีทั้งเรื่องอื่นๆลองดูตัวเลขของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรก่อนนะครับมีการแถลงออกมาแล้วว่าภาพรวมของสินค้าเกษตรเป็นยังไงบ้างปรากฏว่าตอนนี้ตัวเลขของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเขาบอกแบบนี้ว่าข้าวโพดปาล์มข้าวล้นล้นตลาดฉุดดัชนีราคาสินค้าเกษตรร่วงลงไปถึง สองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ และหากดูตัวเลขทั้งหมดแล้วนะครับดูตัวเลขล่าสุดของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรในช่วงหลายปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมจะพบว่ากราฟเส้นสีแดงๆซึ่งเป็นเส้นที่แสดงถึงภาวะราคาสินค้าเกษตรโดยเฉลี่ยมันอยู่ในภาวะที่ค่อยๆตกลงตั้งแต่ประมาณต้นเดือน มกราคมเป็นต้นมาจนถึงเดือนพฤษภาคมที่กลายเป็นเป็นแนวลบไปโดยปริยายเพราะหลังเดือนพฤษภาคมเป็นภาวะที่ราคาสินค้าเกษตรน่าเป็นห่วงที่สุดเป็นภาวะราคาสินค้าเกษตรที่ในด้านหนึ่งเป็นน่าเป็นห่วงแต่ในอีกด้านหนึ่งก็เป็นเพราะว่ามันมีผลผลิตออกสู่ท้องตลาดค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเมื่อผลผลิตออกมากราคาก็ร่วงลงไปแต่ว่ามีผลผิดการเกษตรบางตัวที่การเคลื่อนไหวของราคาไม่ได้เกิดขึ้นเพราะมีผลผลิตออกมากแต่อาจจะเกิดจากการที่กลุ่มทุนหรือกลุ่มธุรกิจบางกลุ่มเอารัดเอาเปรียบมีพฤติกรรมที่ค้าขายแบบซึ่งไม่ให้ความเป็นธรรมกับเกษตรกรซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศจนทำให้สินค้าเกษตรมีราคาตกลงตัวเลขรายเดือนก็ฟ้องคล้ายๆกันนะครับในช่วงตัวเลขรายเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบ ราคาสินค้าเกษตรถือว่าตกต่ำโดยรวมเกือบหมดเลยนะครับนั่นคือตัวเลขที่น่าเป็นห่วงหากตกต่ำลงเพราะผลผิดออกมาถือว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นเรื่องของกลไกตลาดที่เมื่อมีผลผิดมาก การเคลื่อนไหวของราคาก็จะตกต่ำลงแต่ผลผิดที่ประหลาดคือสองสามตัวคือเรื่องยางเรื่องยางเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าปีนี้ยางออกมาไม่เยอะเป็นช่วงหน้าฝนยางออกมาน้อยด้วยแต่ยางกลับราคาลดลงอย่างผิดปกติจะหาโอกาสคุยเรื่องยางกันอย่างจริงจังต่อไปเพราะเริ่มมีคนตั้งข้อสังเกตแล้วว่าหากยางราคาร่วงลงไปแบบนี้ทุกๆสิบบาทต่อกิโลที่ราคายางร่วงลงไปจะทำให้มูลค่าเศรษฐกิจของประเทศหายไปทั้งสิ้น สามหมื่น ล้านบาทเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่ต้องติดตามแต่เรื่องที่เป็นประเด็นตอนนี้คือเรื่องของข้าวโพดเรื่องข้าวโพดนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับระดับที่พลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรออกมาพูดว่าราคาผลผลิตด้านการเกษตรที่ตกต่ำโดยเฉพาะข้าวโพดเนี่ยอย่าถามกระทรวงเกษตรเยอะท่านบอกว่าขอให้ไปถามที่กระทรวงพาณิชย์ว่าราคาตกเพราะอะไรในเรื่องราคาข้าวโพดตกต่ำและมีการหยุดรับซื้อเพื่อต่อรองราคา หรือว่าเป็นเรื่องของการนำเข้าข้าวสาลีหรือเปล่านั่นเป็นเรื่องที่กระทรวงพาณิชย์ต้องไปควบคุมการนำเข้าให้เหมาะสมกับปริมาณผลผลิตข้าวโพดมุมมองของรัฐมนตรีเชื่อมโยงการตกต่ำของข้าวโพดกับเรื่องใหญ่ซึ่งเป็นเรื่องที่มีการพูดถึงในหมู่เกษตรกรมาอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์แล้วนั่นก็คือข้าวโพดราคาตกไม่ใช่เพราะว่าผลผลิตข้าวโพดออกสู่ท้องตลาดมากเกินไปแต่เป็นเพราะว่ากลุ่มทุนใหญ่ที่ทำธุรกิจอาหารสัตว์รายใหญ่สามรายหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจพูดไว้ว่าหมายถึงกลุ่มเจริญโภคภัณฑ์หมายถึงกลุ่มแหลมทองและกลุ่มลีพัฒนาได้หยุดการรับซื้อข้าวโพดจากเกษตรกรหยุดการรับซื้อเพราะอะไรนะครับหยุดการรับซื้อเพราะว่าตามที่ประชาชาติธุรกิจพูดก็คือหยุดการรับซื้อพร้อมกันทั้งสามรายอ้างว่าซ่อมเครื่องจักรเกษตรกรตั้งคำถามคำถามแรกคือเป็นไปได้อย่างไรที่ธุรกิจรายใหญ่สามรายหยุดการซ่อมเครื่องจักรพร้อมๆกันหยุดซ่อมเครื่องจักรพร้อมๆกันจนซื้อข้าวโพดจากเกษตรกรไม่ได้ฝั่งเกษตรกรเขาวิเคราะห์แบบนี้ว่าที่ผ่านมากระทรวงพาณิชย์พยายามจะช่วยเหลือเกษตรกรข้าวโพดให้ราคาข้าวโพดขยับขึ้นมาช่วยเหลือยังไงช่วยเหลือคือโดยที่ผ่านมากลุ่มธุรกิจอาหารสัตว์ซึ่งมีวัตถุดิบหลักคือข้าวโพดไม่ยอมใช้ข้าวโพดในประเทศเป็นการผลิตแต่เลือกที่จะนำเข้าข้าวสาลีจากต่างประเทศเหตุผลที่เลือกนำเข้าข้าวสาลีจากต่างประเทศเพราะว่าข้าวสาลีราคาถูกเมื่อใช้ข้าวสาลีเป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารสัตว์ก็ทำให้อาหารสัตว์ที่ได้มามีราคาถูกไปด้วยแต่การถูกลงของราคาอาหารสัตว์จากการนำเข้าข้าวสาลีมาจากต้นทุนสำคัญคือข้าวโพดของเกษตรกรไทยล่มจมล่มสลายขายไม่ได้นั่นคือสิ่งที่เกษตรกรทักว่าเมื่อกระทรวงพาณิชย์พยายามจะออกมาตรการแบบนี้นะครับว่าใครจะขายอาหารสัตว์ไม่เป็นไรใครอยากจะนำเข้าข้าวสาลีไม่เป็นไรแต่เมื่อคุณจะนำเข้าข้าวสาลีแล้วเนี่ยในการนำเข้าข้าวสาลีหนึ่งส่วนคุณต้องนำเข้าใช้ข้าวโพดในประเทศสามส่วนด้วยกระทรวงพาณิชย์พูดไว้แบบนี้ชัดเจนว่าเพื่อที่จะให้ข้าวโพดของเกษตรกรไทยมีคนซื้อไม่อย่างนั้นทุกคนใช้ข้าวสาลีหมดแล้วข้าวโพดของเกษตรกรจะมีคนซื้อได้อย่างไร มุมมองของกระทรวงพาณิชย์พยายามจะใช้เรื่องนี้เพื่อพยุงราคาข้าวโพดนะครับใช้เรื่องนี้เพื่อพยุงราคาข้าวโพดแล้วใช้เรื่องนี้เพื่อไม่ให้ธุรกิจอาหารสัตว์เอาข้าวสาลีต้นทุนต่ำมาใช้แทนข้าวโพดจนเกษตรกรมีปัญหาด้านราคารัฐมนตรีเกษตรชี้ประเด็นนี้ไว้อย่างมีนัยยะสำคัญว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่กระทรวงพาณิชย์ต้องหาคำอธิบายว่าตกลงจริงหรือเปล่าที่การหยุดรับซื้อข้าวโพดเพื่อต่อรองราคาทำให้ข้าวโพดราคาตกต่ำจริงหรือเปล่าที่การนำเข้าข้าวสาลีทำให้ราคาข้าวโพดตกต่ำเพราะว่าหากเรื่องแบบนี้เป็นความจริงแสดงให้เห็นว่ากลุ่มธุรกิจยักษ์ใหญ่ด้านเกษตรมีพฤติกรรมการค้าขายที่เอาเปรียบเกษตรกรมีพฤติกรรมการค้าขายที่สนใจแต่จะทำให้ต้นทุนการผลิตอาหารสัตว์ของตัวเองตกต่ำโดยไม่สนใจว่าเกษตรกรที่เป็นผู้ปลูกข้าวโพดซึ่งเป็นคนจำนวนมากในประเทศจะมีสภาพชีวิตอย่างไรข้าวโพดจะราคาตกต่ำอย่างไรเกษตรกรเขาบอกแบบนี้นะครับว่าหากผู้ผลิตอาหารสัตว์รายใหญ่อยากจะใช้ข้าวสาลีในการทำอาหารสัตว์จริงๆเนี่ย ก็ใช้ได้แต่ต้องยอมรับว่าประเทศอื่นๆในอาเซียนเขาป้องกันปัญหาแบบนี้คือมีมาตรการเ, เก็บภาษีนำเข้าข้าวสาลี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในกรณีฟิลิปปินส์ขณะที่ในประเทศไทยภาษีนำเข้าข้าวสาลีกลับมีอยู่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นมาตรการภาษีอาจจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่กระทรวงพาณิชย์ใช้เพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรจากภาวะข้าวโพดราคาตกต่ำในช่วงปัจจุบันเรื่องยาเป็นอีกเรื่องนึงที่เราคงต้องหาทางคุยกันแต่เรื่องสินค้าเกษตรเป็นเรื่องใหญ่ที่น่าเป็นห่วงจริงๆแต่เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาคุยกันอีกเรื่องนึงนะครับเป็นเรื่องของช่างชุ่ยเดี๋ยวจะคุยกับสมคุณสมชัยสงวัฒนาในวงการมีชื่อว่าคุณลิ้มเป็นผู้ก่อตั้ง Fly Now และเป็นผู้ก่อตั้งช่างชุ่ยช่างชุ่ยถูกวิจารณ์ว่าทำการจราจรติดขัดแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะคุยอีกเรื่องหนึ่งคุยเรื่องที่ตกลงการสร้างช่างชุ่ยเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ Creative Space เจอคนกรุงเทพอยากได้แต่ที่เซลฟี่จะบริหารพื้นที่ยังไงเดี๋ยวคุยกันช่วงหน้าครับ ช่างชุ่ยอยู่ไม่ไกลจากตั้งหัวเสงธนบุรีไม่ไกลจากสายใต้เก่าความคิดพื้นฐานในการสร้างพื้นที่นี้ขึ้นมาคือสร้างพื้นที่สร้างสรรค์สร้างจุดที่คุณจะได้เห็นงานศิลปะของคนที่สำคัญในวงการความคิดสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นพิเชษฐ์ กลั่นชื่น วิจารณ์ว่าทำให้รถติดเป็นปัญหาณวันนี้ช่างชุ่ยกลายเป็นพื้นที่ที่ประสบความสำเร็จคนรู้จักไปแล้วคำถามคือคนกรุงเทพเข้าใจพื้นที่สร้างสรรค์แค่ไหนหรือว่าช่างชุ่ยถูกคนกรุงเทพมองว่าเป็นพื้นที่เซลฟี่แห่งใหม่คุยกับคุณสมชัยสงวัฒนาผู้ก่อตั้ง Fly Now และผู้ก่อตั้งช่างชุ่ยด้วยครับสวัสดีครับ แต่ตอนนี้เนี่ย ติดก่อน ไงครับ
คืออย่างนี้ครับเราได้ reserve พื้นที่จอดรถไว้ประมาณสักหกร้อยคัน
ครับ
นะครับแล้วก็เข้าใจว่าด้วยบริบทของสถานที่กับจำนวนคนที่เข้าเนี่ยน่าจะมีจำนวนที่สอดคล้องกันนะครับแต่สืบเนื่องจากว่า พื้นที่นี้มันเป็นพื้นที่ใหม่ แล้วก็อาจจะมีผู้คนให้ความสนใจนะครับก็เลยกันมาหลักหลายหลายหมื่นนะครับก็เลยทำให้การจราจรติดขัดนะแล้วก็
ครับ
การอำนวยความสะดวกของเรา ซึ่งก็ถือว่ายังไม่พร้อมเท่าไหร่นัก <coughs> นะคือเราคิดว่าน่าจะมาสักสองสามพัน
ครับ
แต่คนมาหลากหลายหมื่นนะครับ
อืมครับ
ก็เลยเป็นภาระนะที่ทำให้คนย่านที่จะต้องใช้การจราจรแถวนี้เนี่ยประสบปัญหานะครับ
ครับ
ซึ่งเราขอน้อมรับในข้อ ที่ก่อให้เกิดปัญหา
ครับ
ขณะเดียวกันเราก็ได้พยายามติดต่อกับทางสน.บางพลัดนะครับแล้วก็ทางส่วนของการรถไฟนะครับจะได้มีการเพิ่มพื้นที่ ในการจอดนะครับแล้วก็ได้ติดต่อหาพื้นที่ ที่จะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่จะมาที่ช่างชุ่ยนะครับ
ครับ
เข้าใจว่าทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายนะครับ
ครับ
คือเราอยากจะเรียนว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย <coughs> มันเป็นปรากฏการณ์ที่เหนือ กว่าที่เราคิดไปเยอะ
แสดงว่า
นะครับแต่
ความสำเร็จของช่างชุ่ยที่คนมาเยอะขนาดนี้แสดงว่าคนกรุงเทพโหยหาพื้นที่แบบนี้จริงๆมากกว่าที่คุณสมชัยประเมินไว้
ครับผม คือตรงนั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ผมเชื่อว่ามันอาจจะเป็นเราตั้งคำถาม
ครับ
นะฮะเพื่อให้ทุกคน รู้สึกว่าเออช่างชุ่ยคืออะไร
อืม
เพราะทุกคนคงอยากจะมาค้นหานะ
ครับ
คำคำถามที่เราตั้งไป แล้วที่สุดเราอยากจะเห็นว่าทุกคนเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้เขามีความรู้สึกยังไงนะครับผมผมมีความรู้สึกว่าสังคมไทยมีการตื่นตัวเพื่อจะแสวงหาทางเลือกใหม่ๆนะหนีความจำเจ
ครับ
ก็เลยอาจจะมีคน แห่เข้ามากันเยอะนะครับ
ครับ
แต่ทั้งหมดก็เลยต้องต้องขอน้อมรับทุกอย่างนะฮะเราจะพยายามแก้ไข
ครับ
ทุกขั้นตอนให้ดีที่สุด
ครับ
นะครับเท่าที่ทีมงานของเราจะมีอยู่
ครับ
นะฮะแต่ว่าเนื่องจากทุกอย่างเมื่อเกิดเหตุแล้วนะคนก็มีความเดือดร้อนแล้วเราก็จะต้องหาวิธีให้มันพูดง่ายๆว่าไม่อยากทำแบบขอไปทีนะครับ
ครับ ครับ
อยากจะเป็นการแก้ปัญหาที่พูดง่ายว่าแก้เสร็จแล้วเป็นเบ็ดเสร็จรองรันแล้วทุกคนก็แฮปปี้ร่วมกันนะครับ
ครับ ครับถ้าเกิดถ้าเกิดมองความสำเร็จที่คนไปมากกว่าปริมาณพื้นที่เตรียมไว้ตั้งแต่ต้นมากขนาดนี้เนี่ยมันมันคุณสมชัยประเมินว่าคนต้องการพื้นที่สร้างสรรค์หรือว่าเขาอาจจะมองช่างชุ่ยเป็นแค่พื้นที่เซลฟี่พื้นที่เช็คอินพื้นที่ที่บอกให้โลกรู้ว่าฉันเป็นฮิปสเตอร์อยากให้โลกเห็นความเท่ของฉันมันคืออะไรฮะตอนนี้
คือในความ ในความเป็นจริงเนี่ยเราเราอยากจะบอกที่นี่เป็นพื้นที่แห่งการสร้างสรรค์
ครับ
นะครับแต่ทุกอย่างที่คุณพูดมาถูกหมดนะครับ คือที่นี่คนอยากถ่ายรูปก็มาถ่ายรูปกัน
ครับ
อยากพาครอบครัวมาพักผ่อนเพราะเรามีต้นไม้เยอะ
อืม
นะครับก็มารีแลกซ์พักผ่อนกันที่นี่ได้นะครับที่นี่เรามี คนที่จะมานั่งพูดจาพูดคุยกัน มีกิจกรรมหมุนเวียนไปตลอดนะครับก็แปลว่าที่นี่จะเป็น dynamic ของสังคมที่จะมีการขับเคลื่อนบริบทใหม่ๆซึ่งเป็นทางเลือกนะครับผมคิดว่าไอ้ตรงนี้แหละมันก็อาจจะมีผลเหมือนกัน
อืม
คือคนมาแล้วก็อาจจะมาซ้ำ
ครับ
นะครับแล้วก็คนที่ยังไม่มาบางครั้งก็อยากมาแต่ก็อาจจะเจอปัญหาในเบื้องต้นเข้าใจว่าอีกสักระยะในระยะอันใกล้ก็คงจะเรียบร้อยหมดนะครับเราก็อยากจะทำให้ทุกคนมีความสุขที่สุด
ครับ ครับ ครับ
นะเท่าที่เราจะทำได้นะครับ
ครับในในในแง่เป็นผู้บริหารพื้นที่ลักษณะนี้เนี่ยคุณสมชัยจะทำให้คนในสังคมเข้าใจได้อย่างไรว่าช่างชุ่ยมันเป็นแค่ที่มากกว่าที่เซลฟี่เป็นที่ที่คุณจะได้ดูพิเชษฐ์กลั่นชื่นได้คุณจะได้ดู documentary ครับคุณจะได้ดูเท่าหงไทยมือดีด้านการทำเครื่องปั้นของประเทศไทยได้ทำยังไงให้คนเข้าใจประเด็นนี้ครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ คือคือผมคิดว่าสังคมเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องอธิบายเยอะ
ครับ
นะครับด้วยเรื่องราวสุจริยสุจริยภาพของผู้นำเสนอเนี่ย ผมว่าผู้เสพจะเข้าใจนะครับ
ครับ
ถ้าคุณเข้าใจคุณก็ถูกต้องแล้วหรือถ้าคุณยังไม่เข้าใจมันก็รอการงอกได้นะครับ
อืม
ฉะนั้นในบริบทที่นี่ไม่จำเป็นจะต้องมีคำตอบทุกคำตอบนะครับแต่ว่าเราอยากจะนำเสนอข้อมูลเรื่องราวต่างๆหรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
ให้กับสังคมนะครับฉะนั้นตรงนี้ผมก็จะชอบมากกว่านะฮะที่ทุกอย่างมันเข้าใจไปหมดแล้วมันก็ดูตื้นๆเราไม่อยากทำเรื่องแบบนั้นนะครับ
อืม ครับ
ฉะนั้นอะไรที่มันมันดูแล้วยังมีข้อสงสัยดูแล้วเข้าใจนะแล้วก็มีบริบทใหม่เกิดขึ้นมีคอนเทนต์ใหม่เกิดขึ้นอ่าอย่างอย่างหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องที่สร้างสรรค์เพราะสังคมต้องการสิ่งใหม่อยู่เสมอๆนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นในในวิสัยทัศน์ของคุณสมชัยตอนที่สร้างช่างชุ่ยพูดง่ายๆช่างชุ่ยไม่ใช่เพลินวานแบบหัวหินไม่ใช่อย่างนั้น
ครับผม อ่าไม่ใช่ครับเราเป็นตัวเรานะฮะ
ครับ
ในบริบทคือต้องการเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่
ครับ
นะครับแล้วก็เล่าโดยคนรุ่นใหม่ นะฮะส่วนตั้งแต่เยาวชนไปจนถึงผู้สูงอายุนะที่นี่คือ บ้านของทุกท่านนะครับที่เราจะมาร่วมเรียงเรียงร้อยนะฮะความคิดที่ดีสู่ สู่เรื่องราวของ ประเทศของเรานะครับ
ครับ
ในอันที่จะรังสรรค์หรือว่ายืนขึ้นมาทำหากิน
อืม
หรือมาแชร์กันเรื่องความคิดดีๆนะครับเราอยากเห็นพื้นที่เป็นแบบนั้นนะครับ
ครับ
ส่วนอาจจะมีส่วนคล้องจองบ้างในบางมุมมอง แต่ว่าในเนื้อแท้จริงๆเราคิดจาก แรงบันดาลใจซึ่งผมมีความเชื่อในสิ่งเหล่านี้ว่าสังคมต้องการสิ่งนี้และเป็นทางเลือกใหม่นะครับ
ครับขอคำถามสั้นๆสุดท้ายทำไมคิดว่าการมีพื้นที่สร้างสรรค์สำคัญกับกรุงเทพณปัจจุบัน
คือผมว่าวันนี้มันมีเรื่องซ้ำเยอะเกินไปแล้วนะครับเราจะทำยังไงให้ คนในสังคมไทยซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาได้ใช้ปัญญาของเขาในการขับเคลื่อน สามารถใช้ปัญญาในการมาทำมาหากิน ด้วยการเข้าถึงด้วยทุนที่ไม่ต้องมากนะครับ
ครับ
เพราะว่าในระบบปัจจุบันนี้การค้าขายต้องใช้ทุน พูดง่ายเลยว่าบางครั้งอาจจะพูดถึงห้าล้านสิบล้านยี่สิบล้าน ช่างชุ่ยเนี่ยคุณมีความสามารถคุณมาคุยกับคนที่ช่างชุ่ยได้
อืม
นะฮะถ้าคุณมีมันสมองคุณมีไอเดียที่ดีเราพร้อมจะเปิดให้คุณมีโอกาสเพราะเราเชื่อว่าโอกาสนั้นคืออนาคตและอนาคตถ้าเป็นของคนไทยก็แปลว่าคนไทยจะได้รับอนาคตที่ดีจากเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
<coughs> ครับผม
แสดงแสดงว่าช่างชุ่ยกำลังทำ Creative Economy แต่ไม่ต้องพูดคำนี้ออกมาตรงๆทำเศรษฐกิจสร้างสรรค์ให้เห็นเลย
อ่า ครับก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะฮะมาเราเราบอกว่ามันอาจจะรวมทุกอย่างนะครับ
ครับ
มันจะเป็นประชารัฐก็ได้นะฮะจะเป็น
อืม
economic creative ก็ได้นะจะเป็นสตาร์ทอัพก็ได้
ครับ
<coughs> เป็น เอส เอ็ม อี ก็ได้นะครับคือผมว่ามันเป็นอะไรแบบเนื้อแท้จริงๆแห่งความเป็นไทย
ครับ
เราต้องการหาความงดงามในอดีตของเราซึ่งมีความสวยงาม
อืม
นะครับนำกลับมาให้เป็นเรื่องของอนาคตของประเทศนี้นะครับ
ครับครับครับขอบคุณคุณสมชัยมากนะครับเป็นมุมมองที่เป็นประโยชน์มากครับ
ครับผม ครับผมขอบพระคุณมากครับที่ให้เกียรติทาง ผมและก็ทีมงานช่างชุ่ยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับนั่นก็เป็นมุมมองของคุณสมชัย สงวัฒนาผู้ก่อตั้งไฟนาวซึ่งตอนนี้เปิดพื้นที่ช่างชุ่ย Creative Space ฮอตที่สุดในกรุงเทพคนกรุงเทพมีพื้นที่ใหม่แล้วเป็นพื้นที่สำหรับการสร้างกรุงเทพสู่อนาคตด้วยกันไม่ได้เป็นแค่พื้นที่ถ่ายรูปอย่างที่หลายคนเข้าใจนะครับแต่เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันอีกเรื่องหนึ่งมันไม่ใช่เรื่อง Creative Space เท่าไหร่เป็นเรื่อง เซเว่น อีเลฟเว่น เซเว่น อีเลฟเว่น ในเมืองไทยโด่งดังแต่ที่อินโดเจ๊งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า เซเว่น เจ๊งเพราะอะไรใครที่คิดว่า เซเว่น ยิ่งใหญ่อยู่ยั้งยืนยาวไม่จริงครับที่อินโดเจ๊งได้ครับเดี๋ยวคุยกันช่วงหน้าครับ ถือว่าครอบงำประเทศไทยไปเรียบร้อยอย่างสมบูรณ์นะครับมีคนเดินเยอะแล้วก็มีคนหมั่นไส้เยอะว่าเอ๊ะครอบงำประเทศไทยเกินไปหรือเปล่าแต่ว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีกระแสข่าวแบบนี้ว่าเซเว่นเจ้าสัว ซี พี จะเรียกว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยพยายามไปซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น ในอินโดนีเซียแล้วช่วงนั้นก็เป็นข่าวใหญ่โตนะครับ Overview เราก็เคยคุยกันเรื่องนี้ไว้ว่าโอกาสที่เจ้าสัวจะไปซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่อินโดเนี่ยมีมากมีน้อยยังไงตอนนั้นก็มีการปฏิเสธจากฝั่งเซเว่นเมืองไทยว่าไม่จริงไม่มีไม่มีแผนการซื้อนะครับหลังจากนั้นวันสองวันก็มีข่าวว่าจะไปซื้อแต่ที่สุดข่าวการซื้อทั้งหมดก็ปิดฉากลงไปยุติลงไปและในที่สุดวันนี้เกิดกระแสข่าวใหม่ล่าสุดขึ้นมาซึ่งเป็นความจริงเรียบร้อยไปแล้วว่าเซเว่น อีเลฟเว่นในอินโดเจ๊งไปแล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับ เซเว่น อีเลฟเว่น ในเมืองไทยนะครับ คนที่เป็นแฟนคลับเจ้าสัวธนินท์ เจียรวนนท์ไม่ต้องเข้ามาแซวเข้ามาอำเพราะว่านี่เป็นเรื่อง เซเว่น อีเลฟเว่น ที่อินโด ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับเซเว่นของไทยซึ่งเป็นของกลุ่ม ซี พี เซเว่นอินโดเจ๊งได้ยังไงเรื่องนี้น่าสนใจเพราะในเมืองไทยเราจะติดภาพว่าเซเว่นเนี่ยใหญ่โตมากทำอะไรขายดิบขายดีไปหมดปรากฏว่าที่อินโด เซเว่น อีเลฟเว่น ของอินโดเจ๊งเพราะว่ามีคำสั่งของรัฐบาลนะครับคำสั่งของรัฐบาลอินโดนีเซียว่าห้ามขายเหล้าในร้านค้าปลีกทั้งหมด เซเว่น เซเว่น อีเลฟเว่น ในอินโดเนี่ยแตกต่างกับเซเว่นของเมืองไทยอย่างหนึ่งคือไม่ได้เป็นที่แค่ที่ขายที่เสียบบัตรโทรศัพท์ที่ชาร์จตังขายเหล้าขายบุหรี่แต่มันเป็นร้านค้าเข้าไปกินได้ด้วยมันเป็นกึ่งกึ่ง restaurant เล็กๆโดยปริยายเพราะฉะนั้น เซเว่น อีเลฟเว่น อินโดไม่เหมือนของไทยมีความเป็นร้านอาหารอยู่ในตัวเองเพราะฉะนั้นเมื่อรัฐบาลอินโดนีเซียสั่งห้ามขายเหล้าเกิดปัญหาตามขึ้นมาทันทีเรื่องนี้น่าสนใจนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมว่าอินโดนีเซียเป็นประเทศที่ประชากรส่วนใหญ่เป็นมุสลิมแต่คนที่ประเมินว่าร้านค้าสะดวกซื้อในประเทศที่ประชากรส่วนใหญ่เป็นมุสลิมต้องเจ๊งจงปิดกิจการเพราะขายเหล้าไม่ได้กลับเป็นนักธุรกิจใหญ่มากของอินโดนีเซียเป็นประธานสภานายจ้างของอินโดนีเซียเป็นคนออกมาเปิดเผยว่าเซเว่นอินโดเจ๊งเพราะขายเหล้าไม่ได้เหล้าสำคัญยังไงสำหรับอินโดนีเซียเซเว่นอินโดนีเซียเขาบอกแบบนี้ว่ารายได้จากการขายเหล้าเป็นรายได้ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดที่หมุนเวียนอยู่ในเซเว่นอินโดนีเซียนะครับนี่เป็นคำสัมภาษณ์ของคุณฮาริยาดี ซุกมันดานีเป็นประธานสภานายจ้างอินโดนีเซียบอกว่าคำสั่งห้ามขายเหล้าเบียร์เนี่ยส่งผลยอดขาย เซเว่น อีเลฟเว่น ในอินโดตกต่ำโดยตรงแล้วก็เสียความสามารถในการแข่งขันไปแล้วก็มีการเปิดเผยตัวเลขต่อว่าในปี ห้าแปด ในปี ห้าเก้า ในปี หกสิบ เนี่ยยอดขายของเซเว่นที่อินโดหายไปขนาดไหนนะครับซึ่งปรากฏว่ายอดขายนี่มันหายไปเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยี่สิบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดเป็นอัตราเงินเหรียญสหรัฐถือว่าหายไปค่อนข้างมาก ทำไมการห้ามขายเหล้าถึงเป็นปัญหาสำหรับเซเว่นในอินโด คำตอบก็คือเพราะว่าผู้บริโภคในอินโดเนี่ยนะคือตัวเลขยอดขายเซเว่นในอินโดปี สองพันสิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยอดขายมันอยู่ที่ เก้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐพอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มันอยู่ที่ หกสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐปีเดียวหายไปเกือบ ยี่สิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐถือว่าหายไปค่อนข้างสูงครับประมาณหนึ่งในสี่หายไปค่อนข้างมากทำไมการห้ามขายเหล้าถึงเป็นปัญหาสำหรับเซเว่นอินโดคำตอบคือเพราะว่าเหล้ากลายเป็นเครื่องมือที่จะทำให้ได้ลูกค้าเข้ามาในเซเว่นอินโดมากขึ้นลูกค้าที่เข้ามาในเซเว่นอินโดเข้ามาซื้อเหล้าซื้อเบียร์อันที่หนึ่งอันที่สองนอกจากซื้อเหล้าซื้อเบียร์พฤติกรรมคล้ายๆกันคือเวลาคนดื่มเหล้าดื่มเบียร์ก็จะซื้ออย่างอื่นด้วยซื้อขนมขบเคี้ยวซื้อของอย่างอื่นด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ให้มีการห้ามขายเหล้าเบียร์ใน เซเว่น อีเลฟเว่น สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือยอดขายยอดซื้อเหล้าโดยตรงหายไป นอกจากนั้นนอกจากยอดของการซื้อขายเหล้าโดยตรงหายไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือยอดขายของขบเคี้ยวยอดขายของกินอื่นๆที่กลุ่มนักดื่มต้องซื้อเสมอเวลาอยากดื่มก็หายไปด้วยเฉพาะเครื่องดื่มที่มีของมึนเมาเนี่ยนะครับคิดเป็นสัดส่วนของยอดขายทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ ใน เซเว่น อีเลฟเว่น ของอินโดนีเซีย น่าสนใจว่าเรื่องนี้น่าติดตามเราไม่มีตัวเลขชัดเจนว่าใน เซเว่น อีเลฟเว่น ประเทศไทยยอดขายเหล้ายอดขายเบียร์ยอดขายบุหรี่มีสัดส่วนเป็นรายได้เท่าไหร่ของ เซเว่น อีเลฟเว่น ในเมืองไทยนะครับแต่ในกรณีอินโดเนี่ยเมื่อถูกห้ามขายเหล้าปุ๊บ เซเว่น อีเลฟเว่น พังภาพอยู่ไม่ได้ทันทีแล้วก็ทำให้ธุรกิจของ เซเว่น อีเลฟเว่น ในอินโดอินโดทั้งหมด ต้องปิดกิจการไปโดยปริยายการปิดกิจการครั้งนี้น่าสนใจเพราะมันเป็นภาพสะท้อนว่าธุรกิจของ เซเว่น อีเลฟเว่น ในที่สุดแล้วเนี่ยไม่ใช่จะประสบความสำเร็จในทุกๆประเทศเหมือนเหมือนกัน การถูกห้ามขายเหล้าเป็นปัจจัยสำคัญในกรณี เซเว่น อีเลฟเว่น ที่อินโดนีเซียน่าสนใจว่าในประเทศไทยเราเอง หากมีการห้ามขายเหล้าในร้านสะดวกซื้อแบบนี้จะเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันกับ เซเว่น อีเลฟเว่น ในประเทศไทยหรือเปล่าหากมีการเข้มงวดกับการซื้อขายเหล้ามากขึ้นในประเทศไทยมากกว่าที่เป็นอยู่ซึ่งแน่นอนว่าในปัจจุบันนี้มีกลุ่มผู้ปกครองมีกลุ่มเยาวชนมีกลุ่มที่รณรงค์ต่อต้านการดื่มสุราจำนวนหนึ่งพยายามบอกว่าการขายเหล้าใน เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่าร้านสะดวกซื้อต่างๆจำเป็นจะต้องมีความเข้มงวดขึ้นน่าติดตามว่าหากเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในเมืองไทยบ้างจะส่งผลกระทบยังไงบ้างกับกลุ่ม เซเว่น อีเลฟเว่น การประกอบธุรกิจของ เซเว่น อีเลฟเว่น ในประเทศไทยซึ่งต้องยอมรับว่าคนไทยจำนวนมากก็เป็นนักดื่มเหมือนกันและนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมการรณรงค์ให้มีการควบคุมการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันถึงยากในประเทศไทยมันถึงมีการต่อต้านมันถึงมีการตอบโต้มันถึงมีการขัดขืนตลอดเวลาเพราะว่ายอดรายได้จากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สูงมากเป็นสัดส่วนที่สำคัญมากสำหรับกลุ่มค้าปลีกแล้วเราเห็นแล้วว่าในกรณีอินโดนีเซียการถูกห้ามขายเหล้าทำให้เซเว่นต้องปิดกิจการน่าติดตามว่าในเมืองไทยหากมีการควบคุมเรื่องการขายเหล้าเข้มงวดมากขึ้น เซเว่น อีเลฟเว่น ในเมืองไทยจะยอมรับได้หรือไม่และจะส่งผลยังไงกับการขายของ เซเว่น อีเลฟเว่น ในเมืองไทยพบกับอุ้ยได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับเวลาหนึ่งทุ่มตรงและตอนนี้เรามี Facebook Fanpage ของเราแล้วนะครับไปที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม แล้วก็ Voice ที วี Overview ครับสวัสดีครับ